ดื่มโอเวอร์โหลดให้โอเวอร์ใจแบบตัวมัมตัวคลอดบุตร ฉันพาตัวคลอดบุตรของแท้มาเลยจ้า พามัมสาวสุดแซ่บมาที่กาก้า มัมสาวเลือกเป็นชานมไข่มุกโอเวอร์โหลดโอเวอร์ใจ และตอนนี้เขามี challenge ลุ้นรับเครื่องดื่มฟรีไปเลยหนึ่งเดือน ระหว่างรอชานมมัมสาวก็เต้นรอไปเลยสิคะ ชานมโอเวอร์โหลดท็อปปิ้งให้แบบแน่นจุก ทั้งไข่มุกกาก้าไข่มุกเม็ดน้ำผึ้ง พุดดิ้งไข่เน้นๆเฉาก๊วยแน่นๆใส่แบบไม่ยั้ง ก็แบบล้นๆกันไปเลยอะแก ท็อปปิ้งแน่นแบบโอเวอร์ใจแบบนี้ใครจะอดใจไหว และตอนนี้กาก้าเขามี challenge ให้ร่วมสนุก แค่ดื่มชานมโอเวอร์โหลดยังไงก็ได้แบบตัวมัมลุ้นรับรางวัลเครื่องดื่มฟรีวันละหนึ่งแก้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม พอมัมสาวได้ยินว่ากินฟรีเท่านั้นแหละ มาจ้าองค์แม่ลงก็เต้นไปเลยสิคะ ไปไปโยกโยก เออเออเอาอีก เอาอีกแม่บอกเอาอีกเออ เอาอีกเออ ไปอีกไป ไปอีกไป ไป โยกโยก และรางวัลกินชานมฟรีหนึ่งเดือนต้องเป็นของแม่ฉัน